ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับพระวิมลนะครับผมซึ่งจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกะลาตาเดียว ที่มาที่ไปของกะลาตาเดียวของซุ้มพระราหูที่นี่จะเป็นยังไงติดตามได้วันนี้ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับพ่อพราหมณ์วิมลนะครับผมแห่งซุ้มพระราหูสมุทรสาครสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้แบบว่ามารบกวนพ่อนิดนึงนะครับผมเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องของกะลาตาเดียวนะฮะเราก็ต้องมาหาผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยอย่างพ่อพราหมณ์วิมลนะครับก็เป็นศิษย์สายวัดศีรษะทองนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการ แกะกะลาตาเดียวนะฮะแกะพระราหูด้วยนะครับผมให้พ่อเล่าถึงที่มาที่ไปของกะลาตาเดียวก่อนได้ไหมครับ
กะลาตาเดียวนั้นก็เลยเป็นธาตุทนสิทธิ์
ครับ
เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
ครับ
ในสมัยโบราณ
ครับ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วกะลานั้นจะมีรูงอกหนึ่งรู
ครับ
และจะมีตาสองตา
อืมครับ
นะครับปกตินะครับแต่ว่าพอมีตาเดียวเข้ามาก็กลับกลายเป็นว่าเป็นคุณภาพ
ครับ
มีคุณภาพแล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันภัย
ครับ
ป้องกันมนต์ดำคุณไสยต่างๆอีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือในเรื่องของทางที่ดีถ้าเราประกอบแล้ววาดรูปพระราหูแกะอักขระ
ครับ ครับ
พระราหูลงไปในกะลาตาเดียว
ครับ
ก็เรียกเพิ่มพลัง
อืม
เพิ่มอิทธิฤทธิ์ขึ้นไปให้มากมาย
ครับ
จะป้องกันภัยแล้วก็เกิดเป็นให้มีทรัพย์
ส่วนมากแล้วคนที่จะบูชากะลาตาเดียวส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าอาชีพไหนที่เหมาะที่จะบูชากะลาตาเดียวครับพ่อครับ
คือพ่อค้าแม่ค้าก็อันดับแรก
ครับ
นะครับอันดับแรกเพราะว่าในสมัยของพ่อน้อยเนี่ยท่านทำเป็นรูปใบเสมาเล็กๆให้ติดเนื้อต้องกาย
ครับ แขวนคอได้
แขวนคอได้
ครับ
ส่วนเป็นลูกนั้นคือเขาเรียกว่ายัง ยังห่วงกันอยู่ นะครับยังห่วงกันอยู่พอดีท่าน
อืม
หลวงปู่น้อยเนี่ยท่านก็แกะเป็นรูปลูกๆก็มี
ครับดังนั้นสำหรับความพิเศษของกะลาตาเดียวที่ซุ้มพระราหูของเรานะครับผมมีความพิเศษยังไงบ้างครับพ่อ
ครับคือในเรื่องของพระราหูนะครับกะลาตาเดียวซึ่งกระผมได้รับสืบทอดมาจากพระครูศิโรจน์สุวรรณรักษ์
ครับ ครับ
หรือหลวงพ่อนิด
ครับ
นะครับซึ่งท่าน มรณภาพไปแล้ว
ครับผม
ท่านได้ให้ตำรับตำราให้วิธีการในการจัดสร้างของพระราหู
อืม
และของผมนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะยึดติดของหลวงพ่อน้อยนะครับ
ครับ
ซึ่ง มอบตำราให้กับหลวงพ่อนิดมา
ครับ
อาจารย์นิดก็ส่งมาให้กับผมมาเป็นอีกทอดหนึ่ง
ครับ
เพราะนั้นในในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยอันดับแรกนะครับและรอดปลอดภัยจากพยานอันตรายนั้นมีเปอร์เซ็นต์ได้สูงมากนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
มีแล้วป้องกันภัย
ครับ
มีแล้วสบายใจ
ครับ
มีแล้วมีความรุ่งเรืองนะครับเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ
นะครับและอย่างหนึ่งเรื่องซึ่งว่ามนต์ดำคุณไสยใครไม่อาจกระทำได้
อืมครับผม
นะครับมีมีส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผมและสำหรับเรื่องของกะลาตาเดียวคือแบบว่าพอฟังคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็พอจะทราบถึงพุทธคุณนะฮะในเรื่องของกะลาตาเดียวที่มากมายเหลือเกินขนาดนี้ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนอยากจะมีไว้ครอบครองนั่นเองนะครับผมเท่าที่ผมลองดูข้อมูลมาครับคุณพ่อเขาบอกว่านอกจากกะลาตาเดียวแล้วเนี่ยเขายังมีกะลาไม่มีตา
ใช่ครับ
อย่างลูกนี้เอง
ครับ
ครับผมเขาเรียกว่า
กะลามหาอุด
กะลามหาอุดต่างจากกะลาตาเดียวยังไงครับพ่อ
อันนี้เป็นธาตุทนสิทธิ์ซึ่งเพิ่มพลังงานมากกว่า
ครับ
ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
มากกว่าสามตา
ครับ
มากกว่าสี่ตามากกว่าห้าตา
อืมนั่นนี่ผมเคยปล่อยคอนเทนต์ในเรื่องของการอาบน้ำมนต์
ครับ
ไหว้พระราหูในวันสำคัญทางพระราหูไม่ว่าจะเป็นอย่างล่าสุดที่พระราหูย้ายนะครับผมก็มาไหว้ที่นี่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงนะครับ วันทุกวันพุธใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
สามารถมาไหว้กันได้นะครับแล้วก็อาบน้ำมนต์กันได้นะครับผมรวมถึงนะฮะพ่อพราหมณ์วิมลเองเนี่ยก็ยังทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับเทวาภิเษกตั้งศาลพระพรหมศาลพระภูมิยกเสาเอกวางศิลาฤกษ์แล้วก็พิธีมงคลทุกชนิดด้วยนะฮะสามารถติดต่อได้กับพ่อพราหมณ์วิมลด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์อะไรครับพ่อ
ครับศูนย์แปดหนึ่งแปดหกเก้า
ครับ ครับ
ห้าแปดศูนย์ศูนย์
ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอนะฮะและสำหรับคนที่อยากจะมาสอบถามเรื่องกะลาตาเดียวหรือว่าเรื่องอื่นๆทั้งเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะตามพ่อไปตั้งศาลไปดูวิธีการตั้งศาลว่าเป็นยังไงบ้างตั้งศาลให้ถูกหลักต้องทำยังไงอาจจะมาขอคำแนะนำพ่ออีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับผมวันนี้ได้ความรู้นะฮะดีๆเกี่ยวกับเรื่องของกะลาตาเดียวกับซุ้มพระราหูที่นี่นะฮะมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณกับพ่อพาวิมลมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี